Alle wollen Weed, Digga, grün wie Malachit. Alle wollen Weed, Digga, nebelige Street. Alle wollen
How you like that? You don't like that? Da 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 da. You like that? How you like that? Da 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 da.
ฮัลโหล โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมท็อฟฟี่สายบิดแดนระเบิดนะครับวันนี้เราอยู่กับหน้าจอคอมนะครับของผมเองนี่แหละเปิดประทุนไว้ช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเนาะไม่มีทริปไม่มีเที่ยวอยู่แต่บ้านติดโควิดนะครับเล่นแต่เกมอยู่แต่หน้าคอมนะครับวันนี้นะฮะเป็นโอกาสดีนะครับพอดีมีเคสเพิ่งมาส่งนะครับ พอดีสั่งเคสใหม่นะครับเป็นของแต่งคอมนี่แหละเป็นเคสนะฮะกรอบนอก จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่แต่หน้าจอคอมเล่นแต่คอมก็เลยแต่งมันหน่อยนะฮะเพื่อความสวยงามเนาะก่อนหน้านี้ก็แต่งหมดไปเยอะแล้วนะครับแต่งไฟ เอาเปิดไม่ติดแป๊บนึงนะ เอาทำไมเปิดไม่ติดแล้วเนี่ยชิปหายแล้ว อ๋อเปิดติดแล้ว โอเค เปิดผิดปุ่มเมื่อกี้ไปกดปุ่ม restart บ้าไปเลย <laughs> โอเคนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ง ก็ดู ตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเคสกันนะครับว่า จะออกมาสวย ขนาดไหนนะครับก็มารอ ดูกันนะ โอ้ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับพูดลิ้นพันอ้ำอ้ำเอออองอองแองแองไปแล้ว <laughs> พวกเองดูไม่เข้าใจก็เอออห่อหมกไปตามให้ก่อนนะเดี๋ยวเปิดหน้าจอไปหนึ่ง นะครับ นี่ เดี๋ยวหน้าจอไม่จ้าบเลยว่ะ แป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูเคสใหม่กันเลยดีกว่า โอเคมาแกะดูกันเลยดีกว่า เคสใหม่ ไม่มีมีดนะฮะหยิบอะไรคว้าอะไรได้แหลมๆใกล้ตัวก็นี่แหละ เจอแหนบนี่แหละ <laughs> คว้ามาก่อน อะไรขาดไปวะน่ะ หยิบอะไรได้ใกล้ตัวก็หยิบมานี่คืออะไรอย่าบอกนะใบประกัน อ๋อใบเสร็จเฉยๆไอ้บ้าก็ว่าอยู่ ฉีกขาดไปแล้วไม่เป็นไรเราคงไม่จำเป็นต้องใช้มันละ ใบเสร็จส่งของเฉยๆ เคสนี้ราคาประมาณเท่าไหร่วะจำไม่ได้ละน่าจะ1,000 กว่าบาท สั่งไว้แล้วลืมแล้วด้วยว่าสั่งของไป โอเค เรามาชมกันนะฮะ มาฮะ แทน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  โอ้ย อุ้ย หักแตกหมดโอเคเดี๋ยวขอยกก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเคครับห้องผมมันก็จะรกๆหน่อยนะครับไม่ต้องไปโฟกัสเนาะพอดีห้องหนุ่มโสดอะเนาะ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่จะต้องรกห้องของเกมเมอร์ <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เอาแกะถุงออกก่อนฉีกไปเลยแล้วกัน นี่ เป็นไฟนะฮะ LED ข้างหน้า RGB นะครับแล้วก็ด้านข้างเป็น กระจกใสนะครับ ดูตอนนี้อาจจะเดิมๆอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูตอนแต่งเสร็จนะฮะโอเค เดี๋ยวถ่ายให้ชมตอนประกอบนะฮะหรือว่าตอนเสร็จแล้วเนาะ โอเคก่อนหน้านี้ก็มาชมของเก่าไปก่อนนะฮะ ของเก่าพอดีก่อนหน้านี้มีตุ๊กตานะครับโมเดลสาวๆนั่งเต็มเลยตอนนี้เอาออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ ก่อนหน้านี้พี่ก็อัปเดตลงใน TikTok ในเฟซให้ดูอยู่ นะฮะ มันจะมีรีโมทอยู่ไหนแล้วอ่ะต้องไปโฟกัสนะฮะ อย่างอื่นเพราะมันรก ไปไหนแล้ววะรีโมท อ๋ออยู่นี่ โอเคเจอรีโมทละแล้วก็มีโหมดเปลี่ยนไฟได้นะฮะปรับรีโมท แค่ยกแผงนี้นะ ไอพัดลมกับไอตัวนี้ยังไม่ได้ต่อนะฮะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์นะฮะ ส่องเอาไว้ส่องโมเดลส่องไฟเวลาตั้งโมเดลไว้อย่างเงี้ย เราจะปิดกระจกแต่ว่าตัวนี้มันกระจกมันแคบนะฮะเป็นฝาเคสกระจกมันมีนิดเดียวเองก็เลยเปลี่ยนเคสนะฮะมันไม่สวย โอเค นะ ก็ประมาณนี้นะครับหน้าจอเอ้ยไม่ใช่หน้าจอเครื่องคอมนะฮะเดิมๆเนาะให้ดูก่อน นะครับก่อนแต่งก่อนเปลี่ยนเคส โอเค ไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนประกอบเลยแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้โอ้โหเสียงพัดลมเข้าเปล่าวะแป๊บหนึ่งนะ ฝนก็ตกนะฮะ ตอนนี้กระจัดกระจายเละเทะไปหมดเลย การ์ดจอ กำลังชำแหละนะฮะย้าย เครื่องเก่ามาเครื่องใหม่นะฮะมาเคสใหม่ ตัวนี้ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมใส่กลับหัวเพราะว่า ไม่อยากโชว์นะฮะฝั่งนี้เราติดป้ายไฟเอาฝั่งข้างในนะฮะฝั่งนี้แอบนะฮะแอบ SSD แอบไว้ แล้วก็ต่อสายตรงนี้จะง่ายไงจะจัดให้สวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูตอนเสร็จอะ เนาะ เดี๋ยวถ่าย ให้ดูอีกทีนึงนะฮะขอประกอบก่อนประกอบต่อก่อนเนาะโอเคมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ก็โอ้โหเละเทะจริงกระจัดกระจายหมดเลยอันนี้ก็เป็นพัดลมไฟนะฮะ เดี๋ยวต่ออีก2ตัวข้างในนะฮะพัดลมไฟทางนี้โอเค let's go ต่อเลย โอเค ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มแล้ว ประกอบตั้งแต่กี่โมงบ่าย 3 <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้ว <laughs> 5 ทุ่มแล้วนะฮะเพิ่งเสร็จ โอเค ก็มาดูกันเลยนะครับแทนแทน นี่เป็นไง จับจ้าบเลยยัดโมเดลใส่ยังไม่เสร็จนะฮะสั่งของมีอีก3ชิ้นนะฮะเป็นป้ายไฟตรงที่มืดๆเนี่ยสี่เหลี่ยมเห็นไหมแล้วก็ช่วงข้างล่างนะฮะเป็นป้ายไฟเลย โอเค
Weed, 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 ey. Papa Stuff aus Bunker, ey. Mach den Koffer bunter, ey. Packe Packs ab, ich will Mios 100, ey. Gib mir Euro Umsatz, ey. Leck, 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 lecker, lecker, dicker Pack auf Waage. Miese Zauber, alle sagen Sahne. Therapie, weil sie wollen Trave. Paranoia, weil die Bullen jagen, oh no. Ja, die Bullen wollen Hops nehmen, oh no. Aber werden nie mein Not sehen.
รู้ราคากันเลยดีกว่าเนาะว่าแต่ละชิ้นมันกี่บาทกี่บาทบ้างนะครับ ตัวเคสนะครับตัวเคสทั้งหมดนะ 1,200 นะฮะ 1,250 บาทรวมส่งนะ แล้วก็จะมีพัดลมนะฮะ พัดลม2ตัวตรงนี้ตัวละ65 บาทส่วนที่เหลือเนี่ย มากับเคสนะฮะ ซื้อเพิ่มแค่2ตัวนะฮะ ตัวหนึ่ง65 บาทนะฮะ พัดลม แล้วก็จาน UFO นะฮะพัดลมซิงค์นะตัวนี้อยู่ที่200กว่าบาท220 บาท นะฮะแล้วก็ มีอะไรหล่น แล้วก็มีนะฮะแท้งไฟนะฮะเห็นไหมแท้งไฟตัวนี้อยู่ที่180 บาทนะฮะ แล้วก็มีที่ค้ำการ์ดจอนะฮะที่ค้ำการ์ดจอนี่150 บาท ไฟนะครับ RGB เป็นเส้นอย่างเงี้ยเส้นละ100นะฮะ เส้นละ100แล้วก็มีตัวควบคุมไฟนะฮะมี2ตัวนะฮะ2กล่องกล่องนี้160กล่องนู้น120นะฮะนี่สามารถเปลี่ยนแสงไฟได้นะฮะ บังคับด้วยรีโมทเห็นไหมเปลี่ยนสี เปลี่ยนได้หลายสีเลย เฮ้ยไม่ติด เฮ้ย เอ้า โอเคนะฮะ แล้วก็ตุ๊กตานะฮะตัวละ50 บาทตัวละ200นะฮะแล้วก็ตัว60-70 บาทนะฮะ เห็นมันถูกดีนะฮะเป็นโมเดลเนาะสาวเซ็กซี่นะครับก็เลยเอา ซื้อมาจับยัดใส่ดูนะฮะเพราะมันโล่งๆไงเดี๋ยวต้องรอป้ายไฟอีกนะฮะเดี๋ยวรอดูป้ายไฟมาถึงเนาะ โอเคครับ แต่งทั้งหมดนี้ก็ งบประหยัดนะฮะ <laughs> จริงๆเราซื้อพัดลมซื้ออะไรได้เนี่ยไอ้พัดลมตัวละ100ใบตัวละ100 200เนี่ยเอามาต่อกับกล่องนะฮะควบคุมไฟ เวลาเรากดรีโมทเนี่ยสีมันจะไปด้วยกันหมดเลยเปลี่ยนสีเหมือนกันหมดเลยเวลาวิ่งอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งเหมือนกันหมดเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเราเนาะอย่างว่าแหละเอาแบบให้มันมีไฟก็พอแล้ว นะฮะงบประหยัดโอเคมาปิดไฟดูกันดีกว่า นี่ เดี๋ยว เอาสีอะไรดี เอาสีอะไรดีเรา สีแดงดีกว่านะ เห็นไหม ถ้าอยู่ที่มืดๆอ้อแล้วก็ตัวไฟนี่นะตัวไฟสปอตไลท์ส่องนะฮะตัวนี้400กว่าบาทนะซื้อ ถ้าซื้อธรรมดามันจะถูกประมาณ60 บาทแต่ว่าตัวแปลงมันอะจะแพง สั่งมาจากจีนนะฮะจีนหมดเลยทุกอย่างเลยยกเว้นเคสนะฮะ เคสนี่ของไทยนะฮะ อ๋อไฟข้างหน้านี้2เส้นนี้เปลี่ยนได้นะฮะมากับเคส เห็นไหม สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ ไหนเปลี่ยนโหมดไหนอีกอ๋ออันนี้ดับเลยนี่หว่า โอเค วิ่งปกติแล้วนะฮะนี่มุมมืดๆเป็นไงบ้างฮะ อ๋อ
Weed, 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 ey. Papa Stuff aus Bunker, ey. Mach den Koffer bunter, ey. Packe Packs ab, ich will Mios 100, ey. Gib mir Euro Umsatz, ey.
โอเคมีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะฮะ มาลุ้นกันมันคืออะไรนะฮะเป็นของแต่งคอมเหมือนกันนี่แหละ ชุดน้ำนะครับพัดลม heat sink พัดลม sink เป็นไฟ RGB นะฮะ โอเคเดี๋ยวติดตั้งให้ดู โอเคครับ ตอนนี้ก็ ใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ในเป็นหัวกะโหลกแล้วก็มีพัดลมเป็นหม้อน้ำนะฮะข้างหลังเนี่ย นะฮะต่อระบบใส่กล่องเดินไฟได้นะฮะเปลี่ยนสีไฟได้นะฮะเดินไฟได้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม เป็นรูปหัวกะโหลกนั่นน่ะตรงนั้นน่ะคือ ระบายความร้อนนะครับของ CPU เนาะ เป็นมีไฟ RGB แล้วก็เป็นระบบน้ำนะฮะภายในเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ ต่อสายมา2สาย2เส้นแล้วก็มีหม้อน้ำตรงนี้ฮะ พักแล้วก็ตัวนี้เป็นพัดลมเป่านะฮะความร้อนออกอะไรประมาณนี้แหละระบบมันเป็นแบบนี้แล้วก็เราต่อสายมานะฮะ กับ กล่องควบคุมไฟนะครับสามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับเปลี่ยนสีได้เห็นไหม หรือเราจะเอากระพริบแบบนี้นี่ นะฮะได้หมดนะฮะ เท่ๆโก้ๆเลย พัดลมเราเคสเรา เสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนประกอบไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะก็งงๆถอดๆเข้าๆออกถอดเข้าถอดออกอยู่ คิดว่า ไอตอนเปิดอะทดลองเปิดดูมันไม่ติดก็ถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกคิดว่าติดตั้งผิดวิธีที่ไหนได้เราลืมเสียบสายเนี่ย สายอะไรนะเขาเรียกสาย I/O ป่ะตรงเมมบอร์ดเนี่ยนั่น โอเคครับหลายวันมานี้ก็ ไม่ได้ถ่ายนานเลยก็ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคอมพี่ สั่งเคสใหม่นะฮะ แล้วก็มาติดตกแต่งไฟนะครับแล้วก็ป้ายไฟนะครับที่รอคอยเนาะก่อนหน้านี้ก็ประกอบถ่ายแล้วก็ประกอบไว้ ถ่ายแล้วก็ประกอบนะฮะ แต่ว่ายังไม่เสร็จเนาะตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ สวยเลยนะครับก็ตกแต่งใส่โมเดลตุ๊กตานะฮะเซ็กซี่เซ็กซี่สาวๆเต็มตู้เลยนะฮะ สาวๆเต็มตู้เลย นะฮะ แล้วก็มีป้ายไฟนะครับมีป้ายไฟเพิ่มเติมมานะฮะสั่ง แล้วปิดไฟดูก่อน มืดๆอย่างนี้ไม่รู้เห็นไหม พัดลมข้างหน้า3ตัวแล้วก็ ข้างบนอีก2ตัวนะฮะ ก็ มีเพิ่มเติมนะฮะมีซิงค์ระบบน้ำนะฮะ ซิงค์ระบบน้ำของซูดามิ นี่แหละ ครับแล้วก็มี heatsink แรมนะฮะเป็นไฟเห็นไหม เราเอาตัวครอบเดิมมันออกแล้วเราก็เอาแบบมีไฟนะฮะมาครอบใส่นะฮะ heatsink ระบายความร้อนไหมเขาเรียก นะครับเปลี่ยนสีได้นะ เปลี่ยนสีได้เอากดผิดปิดเฉยเลย โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าจอก็เป็น wallpaper นะฮะ เคลื่อนที่ได้เนาะ เคลื่อนไหวไม่เคลื่อนที่ดิเคลื่อนไหวได้นะฮะ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ มีให้ดาวน์โหลดเยอะแยะ โปรแกรมนี้รู้สึกว่า 60-70 บาทนี่แหละ หูฟังอย่าไปโฟกัสนะฮะ เอามาใช้ก่อนเป็นหูฟังบลูทูธเนาะ หูฟังเดิมมันพังละอยู่ตรงนี้ขาดละ อยู่มุมมืด โฟกัสไหมกล้อง เออเนี่ยอยู่มุมมืด พังไปละไมค์ขาดนะฮะ ก็เลยโยนทิ้งไว้ ตอนนี้ก็ใช้ไมค์ของหมวกกันน็อกอยู่นะ เอามาหนีบใช้ก่อนพันๆ <laughs> ไว้สื่อสารกับเพื่อนนะ เดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเนาะ ส่วนป้ายไฟนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นป้ายแผ่นอะคริลิกไหมเขาเรียกแล้วก็ทำลายทำรูป ก็ใส่ไฟนะฮะ แล้วก็ส่วนข้างบนนี้เป็นริมารุนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คอมของพี่เนาะ หลังจากที่เก่าแล้วแหละ มันเก่าแล้วมันคอมมันเก่ามากแล้ว 5-6 ปีแล้วไง แล้วก็เอามาอัปเกรดนะฮะ modify ตกแต่งให้มันสวยงามนะครับ ทำคอมแล้วก็ทำห้องเนาะ โอเคครับ ติดตามตอนต่อไป ยังไงแต่งห้อง ยังไงเดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีนึงถ้าแต่งนะ ก็คอมก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆเนาะ ก็ลงตัวโอเคอะโต๊ะคอมก็จะรกๆหน่อยนะฮะ ไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องสนใจ <laughs> ชายโสดหนุ่มโสดเนาะ ต้องหาแม่บ้านมาทำความสะอาดให้หน่อยละโอเคครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวหมดโควิดนะครับ โควิดหมดแล้วก็จะได้ออกทริปกันนะครับ ก็จะได้มีคลิปรถนะ เอามาลงให้ท่านผู้ชมรับชมเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ